สวัสดีครับผม ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง BOKEH TV
สวัสดีค่ะพบกับน้องโบเก้ทีวีนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ จีโน่คาเฟ่ ไฮเดรนเยียฮิลเขาค้อนะครับผม ใช่ไหมลูก หนูกำลังรับประทานดื่มอะไรอยู่ครับผม
ดื่มน้ำ
ดื่มน้ำ <laughs> ดื่มอะไรลูก
น้ำลายอยู่หูหนู
ดื่มน้ำลายหนูฮะ
โกโก้
โกโก้อะไรไหม
โกขัน
โกโก้คันอันนั้นมันสีเลี้ยวนะลูกนะคนละอันกันนะคะลูกอ่ะ โกโก้คันต้องแบบนี้ค่ะ ขันขันค่ะขัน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 แม่ดื่มอะไรอยู่ครับแม่ครับ
อเมริกาโน่ค่ะมาไกลแค่ไหน
อเมริกาน่า
อเมริกาอ๋อเป็นประเทศอเมริกาค่ะ
อเมริกาน่า อ่าฮะอ่าฮะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู รอบๆนะลูกเนาะว่ามันจะสวยไหมลูกเราก็เดินทางไปที่พักต่อเลยใช่ครับผม เราก็ได้เต็มตัวเดี๋ยวคุณพ่อจะลงไปถ่ายรูปคุณแม่กับคุณลูกสวยๆให้นะครับผมถือไปด้วยนะครับ
แม่ผมมีกี้หรือเปล่าตรงนี้มันเป็นลูกโป่ง
โอเคหรือยังครับผม อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศในร้านนะครับผม ก็เป็นร้านเล็กๆครับ อยู่บนฮิลครับบนเขา แต่ว่าคนเยอะมากครับผม คนก็ค่อยๆทยอยขึ้นมาครับ ที่นี่จะมีค่าเข้าใช่ไหมลูก
ทุกคน
ตั๋วใช่ไหมลูก มีตั๋วเข้าของคนทั่วไปคนละอะไรแม่ คนละ60 บาทนะครับผมคนละ60 บาท เด็กเขาไม่คิดนะครับ แล้วก็ ใบเสร็จนี้ก็จะเอามาเป็นส่วนลดได้คุณแม่ ส่วนลดเท่าไหร่ครับ ส่วนลด10 บาทนะ ต่อ1คนนะ ก็จะเหลือ50 บาท อันนี้คืออะไรคะ โอ้ย นี่ก็ได้ <laughs> ครับผมเดี๋ยวเราจะได้ไปชมบรรยากาศที่สวยแล้วก็คุณพ่อก็เตรียมกล้องถ่ายรูปมาถ่ายคุณโบเก้กับคุณแม่นะครับผม โอเคหรือยังครับผม พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเราก็จะเดินทางไปแล้วนะครับผมโอ้โหน้องเขา แบบประมาณว่า ตัวนี้คล้ายๆกับเป็นตู้คอนเทนเนอร์เนาะคุณแม่เนาะออกแบบประมาณนี้เนาะ ครับด้านหลังก็จะมีห้องน้ำ2ห้องนะครับผม คนเยอะมากครับ เดี๋ยวเราจะมีที่ว่างให้ถ่ายรูปหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเราไปลุ้นดูอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคจีโน่คาเฟ่ ไปเลยครับผม ไปของเราไปครับผมลุยลูกแม่พร้อมหรือยัง ถือไปคนละแก้วเลยนะครับผม ถือไปเลยครับผม แม่ทิ้งอะไรครับผม โอเคคุณพ่อขออนุญาตเดินออกมาก่อนนะครับ ครับผม ไปมาลูกมาเร็ว อันนี้ให้ดูบรรยากาศทางนี้นะครับผมเดินตามเข้ามาเลย นี่ครับคนเยอะมากครับ มีทุกอย่างครับที่นี่ครับนี่ครับ มีกาแฟมีคัพเค้กนะครับ ได้ครับผมคุณพ่อเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆ รับชมอยู่เฉยๆนะครับ ด้านนอกตอนนี้อากาศเย็นสบายครับ อันนั้นคือพระจันทร์นะลูกนะพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวไหมลูกถ่าย ด้านนั้นจะมีไฮเดรนเยียที่เราชื่อของเขาเนาะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือเป็นมาร์กาเร็ตครับแต่ว่ามันไม่ขึ้นครับด้านหลังฝั่งโน้นครับวันนี้ท้องฟ้าน้ำเงินเข้มมากครับกล้องโกโปร9คุณพ่อ สีน้ำเงินเข้มไปเลยครับเลี้ยวซ้ายไปดูก่อนไปได้ครับดูน้องเขากลัวลูกน้องเขากลัวเขาคลานไปลูกไปดูสินะ น้องเขากลัวตกเห็นไหมลูก โอเคมาตรงนี้ค่ะมอลลี่ค่ะ นี่ครับผมเดินไปครับ ไปครับไป
เอมี่งั้นฝากคอนะ
เขาไปก่อนแล้วเห็นไหมโบเก้ช้าเลยเห็นไหมครับ ไปเลยครับไปเลยครับไปเลย ท้องฟ้าน้ำเงินเข้มมากครับ
ลงไป พ่อระวังหล่นนะ
ได้ไหม ได้แม่ได้
โอเคไว้แต่ของแม่เจ้าทิ้งนะ
นี่ วางตัวนี้ก็ได้เนี่ยวางตัวนี้ก็ได้ คุณโบเก้ไม่กลัวเหรอคุณโบเก้ครับคุณโบเก้กำลังช่วยดูนะครับเพื่อนครับ เพื่อนหันมาครับโบเก้หันมาโบเก้หันมา เก้หันมาโอ้โหมันคือเส้นใย หนา3 ชั้นนะครับผม โอเคนอนสิลูกนอนสิลองนอนสินอนหงายเลยนอนหงายเลยครับ โอ้โหข้างล่างคือไฮเดรนเยียนะฮะ
ไม่เป็นไรจริงนะพ่อ
ไม่เป็นไรจริงถ้ามันขาดก็ คุณแม่ก็จะกองเอาเยอะอยู่ข้างล่างนะแม่ขา แม่นอนสิแม่โอ้โห โอ้โหโบเก้นอนตรงนี้ครับนอนตรงนี้ครับฝั่งนี้ครับ เอาขาชนกันลูกขาชนกัน
โอ้ดูเขามาเชิญมา
นอนนี้
เป็นไร เฮ้ยไม่เด้งไม่เด้งไม่ใช่เด้งเด้ง
ไฮเดรนเยีย
ไม่เด้งไม่เด้ง
ไปขึ้นดาดฟ้านะครับโบเก้ไปเลยครับไปเลยวิ่งเร็ว ไป ไปไปไปวิ่งไปลูกวิ่งไปวิ่งไป วิ่งไป ตอนนี้ก็น้องโบเก้ก็พาเพื่อนๆทุกคนขึ้นไปตรงดาดฟ้านะครับ ไม่มีใครเลยลูก โอ้โหดาดฟ้าเป็นของคุณโบเก้คนเดียวนะครับผมเดินไปลูกไปดูวิว ถ้าวันไหนที่คนเยอะเนาะลูกเนาะไม่ต้องห่วงเนาะตรงนี้เนาะ น่าจะสุดยอดมากเลยนะเดินมาดูวิวตรงนี้ลูก นะลูก ไม่ง่ายครับ อากาศดีไหม
ดีค่ะ
อากาศดีมากเลยใช่ไหมลูก สวยมาก นี่ก็ ตรงที่เราขึ้นมาเราจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็จ่ายเงินตรงนั้นเลยนะครับ คนละ60 บาทผู้ใหญ่นะเด็กไม่คิดนะฮะแล้วเราก็ขับขึ้นมา ตามถนนนะครับ แคบๆขึ้นมานะครับตามตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีพนักงานโบกรถนะครับเขาจะวิทยุหากันตลอดว่าตรงไหนว่างตรงนั้นว่างตัวนี้ว่างนะครับเราก็จะ ขับขึ้นมาได้นะ ถ้าไม่มีใครบอกวิทยุเนี่ยเราจะขึ้นมาไม่ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงดอกหญ้าตัวนี้ลูกนะหายากมากเลยนะลูกนะดอกหญ้าตัวนี้นะคะ โอเค โอเคยังครับผม เจ้าของช่องไม่พูดอะไรเลยครับเหนื่อยไหม เหนื่อยมากเลยใช่ไหมลูกไปหาคุณแม่นะไป
เรายังไม่ได้เก๊กเลยได้
โอ้กิ้งลงไปเลยลูกเอากิ้งไปกิ้งไป
พ่ออยู่กันนึงแล้ว
ไม่เป็นไร ไม่กลัวเหรอลูก กลัวไหม กลัวไหมลูก กลัวไหมทำพลาดหน่อยกลัวไหม
แต่น้ำ
กลัวไหม ฮะ
พ่อมาอยู่อีกอันนึงเร็ว
ไม่มาเลยอ่ะ
พ่อไปอยู่อีก
อ๋อไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรครับผม ไปแม่เราจะลงลุยไฮเดรนเยียแล้วก็ดอกหญ้าตัวนี้แม่กระโจมนี้ก็สวยแม่แม่เก้าอี้ตรงนี้แม่รีบไปถ่ายได้เลยนะเนี่ยครับโอเค นี่เราอยู่ที่ทุ่งไฮเดรนเยียนะแม่
จ๊ะ
โบเก้อยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันน่ะแม่มาชมดอกไม้อยู่
เอาหายไปไหนล่ะ 5 4 3 2 1
แช่แด
ไปเงี้ย
<laughs>
โอ้โห บรรยากาศสุดยอดเลยแต่ตอนนี้จะลื่นนิดนึงนะลูกนั้นมีขี้ตมนะลูกนะ นี่ครับผม ไฮเดรนเยีย สวยมากอ่ะเดี๋ยวคุณพ่อจะขึ้นมารอหนูตรงนี้นะครับ
แกเหยียบตรงนี้ลูกนะเหยียบตรงนี้เหยียบตรงนี้
อ่ะมาลูกมา อ่ะมา ลำบากลำบนไปครับผมเราจะได้เดินทางไปที่อื่นแล้วนะครับเชิญครับทางเดิมครับผมอ่ะ
ไปค่ะเชิญค่ะ ไป
ฝากเพื่อนๆไว้ไงครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่อง BOKEH TV ด้วยค่ะวันนี้ขอบ๊ายบายค่ะ
ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันที่อื่นนะครับผมโอเคแม่ไปพาลูกไปทางครับผมไปเดินไป เชิญครับ
ไปค่ะเดินค่ะลูกแม่
ด้วยต้นไฮเดรนเยียที่สวยที่ ชอบสีขาวครับผมที่เรียกว่า เขาค้อนะครับผมอยู่ที่นี่ครับ โอเคเดินเข้าไปเลยลูก